ยินดีต้อนรับสู่ภาพรวมของบริการ Fulfillment by Amazon หรือ FBA หลังจากรับชมวิดีโอนี้ คุณจะสามารถใช้และเข้าใจบริการของ FBA ได้ดียิ่งขึ้น FBA มีบริการมากมายที่สามารถช่วยให้งานของผู้ขายง่ายขึ้น เรามาดูกันว่ามีบริการใดบ้างที่สามารถใช้ได้ และคุณจะได้รับประโยชน์จากบริการเหล่านี้อย่างไร FBA มีบริการหลัก เจ็ด ประเภท ได้แก่ ผู้ให้บริการขนส่งพาร์ทเนอร์ของ Amazon Fulfillment แบบหลายช่องทาง การติดฉลาก FBA การเตรียมสินค้าเข้าคลัง FBA การแพ็คสินค้าใหม่โดย FBA การจัดวางสินค้าคงคลัง และการดำเนินการแบบแมนนวล คุณสามารถค้นหาหน้าความช่วยเหลือสำหรับแต่ละบริการได้ โดยค้นหาบริการ FBA ในศูนย์ผู้ขาย ในโปรแกรมผู้ให้บริการขนส่งพาร์ทเนอร์ของ Amazon ผู้ขายจะได้รับส่วนลดจำนวนมากสำหรับการจัดส่งสินค้าคงคลังไปยังคลังสินค้า ซึ่งใช้ได้กับการจัดส่งพัสดุขนาดเล็กหรือ เอส พี ดี การจัดส่งไม่เต็มคันรถบรรทุกหรือ แอล ที แอล และการจัดส่งเต็มคันรถบรรทุกหรือ เอฟ ที แอล ภายใน สี่สิบแปด รัฐของสหรัฐอเมริกาที่มีพื้นที่ติดกัน การใช้ผู้ให้บริการขนส่งพาร์ทเนอร์สำหรับการจัดส่งเหล่านี้สามารถลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมาก ค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดส่งเหล่านี้จะเรียกเก็บไปยังบัญชีผู้ขายของคุณโดยตรง เป็นค่าขนส่งขาเข้า บริการถัดไปของ FBA คือ Fulfillment แบบหลายช่องทางหรือ เอ็ม ซี เอฟ บริการนี้ช่วยให้คุณใช้สินค้าคงคลังที่จัดเก็บไว้ในคลังสินค้าของ Amazon เพื่อจัดเก็บและกระจายสินค้าตามคำสั่งซื้อที่สร้างขึ้นบนเว็บไซต์ของคุณเองหรือช่องทางอื่นๆ เช่น Shopify คำสั่งซื้อจะถูกจัดส่งด้วยความเร็วเท่ากับการส่งผ่าน FBA คุณสามารถใช้เครื่องมือคำนวณค่าธรรมเนียมของเราเพื่อแสดงตัวอย่างค่าธรรมเนียม เอ็ม ซี เอฟ ได้ ถัดไป คุณสามารถใช้บริการติดฉลาก FBA เพื่อให้ Amazon ติดฉลากบาร์โค้ดบนสินค้าคงคลังของคุณได้ โดยมีค่าธรรมเนียมต่อรายการ สินค้าของคุณต้องไม่เป็นสินค้าต้องห้าม สินค้าถูกจำกัด หรือสินค้าที่มีมูลค่าสูง และสินค้าจะต้องมีบาร์โค้ดที่สามารถสแกนได้รายการเดียว ที่สอดคล้องกับ เอ ซิน ในแคตตาล็อกของ Amazon โปรดทราบว่าสินค้าของคุณต้องมี Product ไอ ดี หรือ จี ที ไอ เอ็น เช่น ยู พี ซี เพื่อให้มีสิทธิ์สำหรับบริการติดฉลาก FBA หากสินค้าของคุณไม่มี Product ไอ ดี และ Barcode คุณต้องติดฉลากด้วยตนเอง นอกจากนี้ คุณสามารถใช้บริการเตรียมสินค้าเข้าคลัง FBA เพื่อให้ Amazon เตรียมสินค้าคงคลังของคุณ โดยมีค่าธรรมเนียมต่อหน่วย เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดในการเตรียมสินค้าเข้าคลัง FBA สินค้าแต่ละหน่วยจะต้องมี Product ไอ ดี และ Barcode ที่สามารถสแกนได้ หาก Amazon เตรียมสินค้าของคุณเข้าคลัง เราอาจติดฉลาก FBA ให้สินค้าบางรายการโดยอัตโนมัติ ซึ่งหลังจากนั้นคุณจะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่อรายการที่เกี่ยวข้อง ส่วนในการแพ็คสินค้าใหม่โดย FBA ทาง Amazon จะบรรจุหีบห่อสินค้า FBA ที่มีสิทธิ์ซึ่งลูกค้าส่งคืนมา เพื่อให้สามารถขายต่อได้ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาของคุณ FBA สามารถติดเทป ทากาว และเย็บกล่องอีกครั้งสำหรับบริการ Refurbish โดยขึ้นอยู่กับสินค้า เมื่อใช้บริการจัดวางสินค้าคงคลัง คุณสามารถส่งสินค้าคงคลังทั้งหมดไปยังคลังสินค้าแห่งเดียวได้ แทนที่จะส่งการจัดส่งหลายรายการไปยังปลายทางหลายแห่ง Amazon จะกระจายการจัดส่งให้คุณโดยมีค่าธรรมเนียมต่อรายการ บริการนี้ช่วยให้สินค้าของคุณพร้อมจำหน่ายทันทีที่เราได้รับสินค้าดังกล่าว ที่คลังสินค้าแห่งใดก็ได้ ค้นหาบริการจัดวางสินค้าคงคลัง FBA ในศูนย์ผู้ขาย เพื่อเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าเหล่านี้ รวมถึงหมวดหมู่สินค้าที่ได้รับการยกเว้น และข้อมูลค่าธรรมเนียมโดยละเอียด สุดท้ายนี้ เมื่อใช้บริการการดำเนินการแบบแมนนวล คุณจะไม่ต้องระบุข้อมูลสิ่งของในกล่อง เมื่อจัดส่งสินค้าคงคลังผ่าน FBA Amazon จะดำเนินการกับกล่องของคุณที่คลังสินค้าในแบบแมนนวล โดยมีค่าธรรมเนียมต่อชิ้น โดยแต่ละกล่องที่คุณรวมไว้จะต้องมีการพิมพ์ฉลาก ไอ ดี กล่องของ FBA ที่ไม่ซ้ำกัน แม้ว่าคุณจะไม่ได้ระบุข้อมูลสิ่งของในกล่อง ดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับแต่ละบริการได้โดยค้นหาบริการ FBA ในศูนย์ผู้ขาย ทั้งหมดนี้คือภาพรวมเกี่ยวกับบริการ FBA ขอขอบคุณและขอให้มีความสุขกับการขายในร้านค้า Amazon